ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับช่องที่จะนำข้อมูลและสถิติความพร้อมความฟิตน้ำหนักก่อนชั่งของนักชกในวันนี้มาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ปีใหม่มาแล้วนะฮะในวันศุกร์ที่ 3 มกราคม 2567 นะครับก็ให้ทุกท่านสุขีมีโชคมีชัยต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้เราอยู่กันในศึกมวยมันวันศุกร์นะณสนามเวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานีช่วงแรกเนี่ยช่วง 4 โมงนะก็จะเป็น มวยมันพอหลักบุญนะครับจบจากพอหลักบุญก็เป็นมวยมันวันศุกร์นะครับก็ต่อกันเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ยเฮงเฮงวันเชิดนะครับชกในพิกัด 41 กิโลกรัมกับวันชัยโยปานวิวัฒน์มวยไทยยิมนะฮะก็ เฮงเฮงวันเชิดเนี่ยชกล่าสุด 29 วันอายุ 15 ปีส่วนสูง 145 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีชกมาแล้ว 10 ไฟต์เป็นมวยซ้ายนะครับซ้อมที่ อำเภอวัดเชิดจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะน้ำหนักไปปล่อย 34 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีสุดคือ103คือ 30 ถึง 34 ปอนด์นะฮะ พิกัดวันนี้ 41 นะครับก่อนชั่ง 41 เหลือ 41 เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะต่อยแรงเข่าในล็อกและตีเหนียวแน่นนะครับก็เป็นมวยบู๊ดุดันจากกัมพูชานะฮะ ชัดชัยโยนะครับปานิวัฒน์นะครับมวยไทยยิมนะก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายปานวิวัฒน์มวยไทยยิมนะฮะเป็นมวยรู้ตัวนะครับรู้ตัวเมื่อวานนี้เองนะฮะก็เป็นมวยมาแทนนะครับ การพัฒนาฝีมือการชกนะฮะฉัตร ชัยโยเนี่ยพัฒนาฝีมือการชกไปได้มากกว่าถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยโอ้โหเฮงๆเนี่ยแดงเถือกเลยนะครับมีทั้งความพร้อมความทนทานโอกาสชนะความสดช่วงการชกนะครับ แต่เสียแค่ความเป็นรองของฉัตรชัยโยเท่านั้นนะครับเพราะฉัตรชัยโยเนี่ยเขาต่อยอยู่ที่ แถวภูธรเยอะมากพอสมควรนะฮะเพราะเรามีฝีไม้ลายมือด้วยนะครับ เฮงเฮงวันเชิดนะครับ ก็ไฟล่าสุดชนะนอกยก 4 กับพญาต่อแล้วก็แพ้คะแนนเพชรอ่างทองนะครับ แพ้คะแนนให้กับซัมเหมาเพชรประกายจันทร์นะฮะส่วนทางด้านฉัตรชัยโยไฟล่าสุดก็เป็นการชนะมาในศึก ภูธรนะครับเมื่อปีที่แล้วเลยนะฮะหลายไฟนะครับที่ฉัตรชัยโยเป็นฝ่ายชนะนะครับ คู่นี้ผมมองไปทางด้าน ฉัตรชัยโยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นรายการใหญ่แล้วก็เป็นมวยแทนด้วยนะครับน่ากลัวมวยแทนในวันนี้นะครับต้องวัดใจกันหน่อยนะฮะขอจัดฉัตรชัยโยไปนะครับในคู่นี้นะฮะ คู่ที่2นะครับ น็อตใหม่ JP Power นะครับชกในพิกัด102 ปอนด์กับขุนหารดาบทิศบางรักนะฮะคู่นี้นะครับน็อตใหม่ในชกล่าสุด22 วันอายุ17 ปีส่วนสูง165เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสระแก้วชกมาแล้ว60 ไฟต์เป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมที่วอุราชานะน้ำหนักปล่อยๆ48 กิโลกรัมคุมมา2 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ102ถึง197 ปอนด์ ถึง97 ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้102ก่อนชั่ง 102.5 ลดไป 0.5 เหลือ102เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงนะครับถีบสกัดผิวนะฮะเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะครับส่วนทางด้านขุนหารเนี่ยชกล่าสุด29 วันอายุ21 ปีส่วนสูง170เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว70 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะซ้อมที่ไกรศิลภพ boxing ยิม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับน้ำหนักไปปล่อย51 กิโลกรัมคุมมา2 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีสุดคือ107ถึง103 ปอนด์พิกัดวันนี้102ก่อนชั่ง103ลดไป 1.0 เหลือ102เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าฟันศอกเสียบแหลมบู๊ดุดันเดินติดดีนะครับ ความสดใสเนี่ยทั้งคู่มีดีทั้งคู่เลยนะครับความสดใสเนี่ยมาพร้อมจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะฮะ การพัฒนาฝีมือการชกอยู่ที่ทางด้านน็อตใหม่ JP Power นะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ย โอกาสชนะเป็นของขุนหารนะฮะความพร้อมความสดเนี่ยเป็นของน็อตใหม่ ช่วงการชกประสบการณ์นะครับเป็นของขุนหารนะฮะ ดูรูปร่างเนื้อตัวก็ห่างกันไม่มากนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมด้วยกันทั้งคู่นะครับสงครามเข่าอาจจะเกิดก็ได้ในวันนี้นะฮะใครจะหล่นก่อนเท่านั้นเองท้องใครบางคนนั้นแพ้นะครับน็อตใหม่ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรพอใจนะครับแล้วก็ชนะน็อกยก3กับสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมนะครับแพ้คะแนนให้กับจอมโหดเล็ก แพ้คะแนนให้กับ จอมโหดเล็กทั้ง2ไฟในศึกเพชรยินดีเลยนะครับห่างกันแค่2 เดือนนะฮะก็ชนะน็อกยก5กับภูดาวชนะน็อกยก1กับเพชรโชกุนนะครับส่วนทางด้านขุนหารเนี่ยไฟล่าสุดเป็นการแพ้คะแนนให้กับบัลลังก์เพชรเปิ้ลนคร นะครับแล้วก็ชนะคะแนนพายทองคำชนะคะแนนยอดขุนพลนะครับแพ้คะแนนยอดธนนชัยนะครับชนะคะแนนยอดขุนพลแพ้คะแนนซุปเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับคู่นี้ผมมองไปทางด้านฝีไม้ลายมือแล้ว การมีอาวุธหลากหลายของน็อตใหม่มากกว่านะครับเหลี่ยมเชิงดีกว่านะคู่นี้ไปทางด้านน็อตใหม่นะครับ คู่ที่3เนี่ยเป็นคู่เอกเลยนะครับเป็นคู่เอก118 ปอนด์นะเด่นผาด่างแดงรถดีกับชลันพยัคฆ์3แผ่นดินนะครับ ทั้งคู่นี่ฝีไม้ลายมือดีทั้งคู่เลยนะเด่นผาด่างเนี่ยก็ชกล่าสุด29 วันอายุ18 ปีส่วนสูง175เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูชกมาแล้ว60 ไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่านะครับซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลกรัมคุมมา5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ117ถึง121 ปอนด์พิกัดวันนี้118ก่อนชั่ง 118.5 ลดไป 0.5 เหลือ 118 นะครับเป็นมวยขวา เข่าเกาะในปั้มตีล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับบูรุดันเดินติดดีแข็งแกร่งนะครับแข็งแรงนะครับส่วนด้านชลันเนี่ยมวยฝีไม้ลายมือนะครับครบเครื่องนะครับชกล่าสุด29วันนะอายุ21ปีส่วนสูง168เซนติเมตรเป็นคนอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมาแล้วลอยไฟเป็นมวยขวาครบเครื่องดาบราสารคามมหาสารคามนะน้ำหนักปล่อยๆ58กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ117ถึง119ปอนด์พิกัดวันนี้118ก่อนชั่ง118เหลือ118เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าสับศอกแรงบูดุดันปลายแข็งแกร่งนะครับก็พร้อมกันทั้งคู่นะฮะชลันนี่ก็ใช่ย่อยนะครับฝีไม้ลายมือดีนะฮะ ไม่มีหล่นก่อนแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ย ให้ทั้งคู่เท่ากันนะครับไม่ห่างกันเลยนะครับวันนี้เด่นผาด่างเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายต่อมากกว่าชลันนะครับแต่ไม่ห่างกันมากนะครับ เด่นผาด่างไฟล่าสุดก็เป็นการชนะชลันพยัคฆ์สามแผ่นดินมาวันนี้ได้โอกาสแก้ไม้แก้มือกัน นะครับแล้วก็ แพ้น็อก ยก3ให้กับสะเดาทองนะครับแล้วก็แพ้คะแนนแวววาวนะฮะแพ้คะแนนสิงห์เพชรบอลุงโลดนะครับส่วนทางด้านชลันก็ได้กลับมาแก้แค้นนะครับ เป็นการแพ้คะแนนให้กับ เด่นผาด่างนะครับแล้วก็ไม่มีการตัดสินยก3กับ2หมัดพยัคฆ์คำสิงห์นะเนื่องจากเมียไปรับ ใต้โต๊ะมานะฮะก็น่าอับอายไปนะครับไม่น่าทำเลยนะครับ ชนะคะแนนซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับแล้วก็แพ้คะแนนแพ้นอกยก5ให้กับก้าวหน้า MJ Fight Point มวยไทยยิมชนะนอกยก3กับเพชรช่องจอมชนะคะแนนเพชรปูเขียวนะครับหจก.กุบกุบสุทธินะครับคู่นี้ผมวัดใจไปทางด้านชลันพยัคฆ์3แผ่นดินนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นมวยรุ่นเด็กนะฮะที่จริงก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับแต่ว่าผมหยิบยกคู่นี้มาให้นะครับ10แสนนะครับกับแชมป์นะฮะ10แสนเนี่ยชกล่าสุด1เดือน19วันอายุ14ปีส่วนสูง134เซนติเมตรเป็นคนขอนแก่นนะครับชกมาแล้ว20ไฟต์เป็น มวยบู๊ดุดันนะครับซ้อมที่กีฬากรุงเทพนะครับ ก็น้ำหนักไปปล่อย35กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีสุดคือ31ถึง35กิโลกรัมพิกัดวันนี้33กว่าช่าง34ลดไป 1.0 เหลือ33นะครับก็แชมป์เนี่ยชกล่าสุด28วันอายุ12ปีส่วนสูง142เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นคนกรุงเทพชกมาแล้ว5ไฟต์เป็นมวยเดินมวยบู๊นะครับซ้อมที่อปราโมทนะครับน้ำหนักปล่อย34กิโลกรัมคุมมา1กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีสุดคือคือ33ถึง34ปอนด์นะก็มวยรุ่นเด็กเนี่ยคือไม่ร้อยขึ้นแน่นอนนะกราบขออภัยนะครับก็ 10 แสนเนี่ยก็ต่อน้ำหนักให้กับแชมป์อปาโมดไปนะครับถึง1ปอนด์นะฮะเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับถ้าดูเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยให้โอกาสชนะเท่ากันนะครับแต่แชมป์ได้โอกาสเยอะกว่านะดูรูปร่างนะครับห่างกันไม่มากนะครับกับ10 แสนกับแชมป์นะครับ10 แสนไฟล่าสุดชนะคะแนนนนทลิตนะครับแล้วก็แชมป์เนี่ยไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรภาคภูมิลูกพ่อตากนะฮะคู่นี้ผมมองไปทางด้าน10 แสน มีโอกาสชนะมากกว่าถึง 90% เลยทีเดียวนะครับจัดไปนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับ ดูผลสรุป นะฮะผลสรุปที่เราจะให้กันนะครับทั้งหมด4คู่นะครับคู่ที่เหลือไปเลือกกันเอาได้เลยนะฮะ คู่แรกเนี่ยผมขอไปทางด้านฉัตรชัยโยนะครับคู่นี้จะวัดใจไปก่อนนะฮะแต่ขอดูราคาอีกนิดนะฮะเผื่อจะได้เผื่อปรับเปลี่ยนกันในชุมชนของเราอีกทีหนึ่งนะครับคู่ที่2ผมไปทางด้านน็อตใหม่ นะครับคู่ที่3ขอไปชลันพยัคฆ์3แผ่นดินนะครับแก้ไม้แก้มือนะฮะคู่สุดท้ายขอไปทางด้าน10 แสนนะครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับน่าจะวัดใจได้แน่นอนนะครับ และนี่คือการวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับปีนี้ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเราจะได้รวยไปด้วยกันในปีนี้นะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ